นิทานอีสปเรื่องสิงโตกับปลาโลมา สิงโตตัวหนึ่งเดินเล่นอยู่บริเวณชายหาด มันเห็นโลมากำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล อย่างเริงร่าจึงคิดอยากเป็นเพื่อน เราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ เพราะข้าเป็นเจ้าแห่งป่า ส่วนเจ้าก็เป็นราชาแห่งท้องทะเล โลมาเห็นด้วยจึงตอบตกลงเป็นเพื่อนกับสิงโต ต่อมาสิงโตทะเลาะกับฝูงกระทิงป่าจึงไปขอให้โลมาช่วย โลมาตอบว่าข้าคงช่วยข้าไม่ได้หรอก สิงโตจึงตำหนิโลมาว่าเจ้าเป็นเพื่อนประสาอะไรเพื่อเดือดร้อนกลับไม่คิดที่จะช่วย โลมาจึงตอบว่า ไม่ใช่เลยเพื่อนรักถ้าข้าขึ้นบกได้ข้าก็คงจะไปช่วยเจ้าแล้วล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะขอความช่วยเหลือจากใครควรดูด้วยว่าเขาสามารถทำได้หรือไม่ พุทธภาษิตโนเจละเพทะนิปกังสหายังเอโกจเรนจอปาปานิกริยา ถ้าไม่ได้สหายผู้รอบคอบพึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่พึงทำความชั่ว ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ